สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วเนาะพี่น้องจากช่องกิ่งสาวนาทรายเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งสาวกิ่งในรูปโฉมใหม่นะพี่น้องก็คือลุคใหม่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวกิ่งสิลงดำนาเป็นมื้อแรกพี่น้อง มื้อที่หนึ่งเลย เพราะว่า สาวกิ่งก็ ว่าสิดำ ตั้งแต่วันศุกร์พู้นแหละพี่น้องก็ลกข้าวไว้ตั้งแต่วันพุธเนาะพี่น้องเนาะแต่วันพฤหัสสาวกิ่งก็ได้ไปเซ็ง วันศุกร์สาวกิ่งก็ไปเซ็งวันเสาร์สาวกิ่งก็ไปเซ็งมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คือ มื้อนี้แม่นสาวกิ่งก็เซ็งแล้วเสร็จสรรพแล้วเนาะพี่น้องก็คือจบมเจ็ดแล้วจ้าแล้วก็สิลงดำนาต่อเลยเออ คนอื่นเขาเจ้าคิดเรื่องไปเรียนต่อเนาะพี่น้องเฮาก็ลงดำนาก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ เฮาก็ใส่รถเนาะพี่น้องดำนาเฮาอืมโอเค น้ำก็มีให้ดำตั้งแต่ตอนมาเป่งน้ำในคลิปก่อนพู้นแหละเนาะพี่น้อง ตั้งแต่มาเป่งน้ำในคลิปก่อนพู้นแหละแต่อันก้ายังบ่ใหญ่นะพี่น้องตอนนั้น แต่วันนี้ก้าก็ใหญ่แล้วข้าวหว่านก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องตั้งแต่มาเบิ่งตอนนั้นบ่วิดทอนน้ำอันให้นาแปลดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ มาเบิ่งมื้อนี้ก็คือเป็นตาสิได้กินได้หย่ำอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่างัวนี่อื้อหือ ค่อนข้างสิ ผูกหานเนี่ยเนาะพี่น้อง มากินข้าวสาวกิ่งคู่มื้อคู่มื้อเลยไล่หากับมาเนาะพี่น้องเนาะพอหากับแม่สาวกิ่งไปไล่อยู่ สาวกิ่งท้อท้อพี่น้องเลยมาเลี้ยงงัวจังใด งัวโยดโยดอยู่ให้นาผู้อื่นพี่น้อง สาวกิ่งก็ขึ้นจากถามเขาเจ้าอยู่ว่าเขาเจ้ากินข้าวอยู่บ่เนาะ แต่ก็นั่นแหละพี่น้องบ่บ่ถามเขาเจ้าดีกว่าเปลืองน้ำลายนะพี่น้องบ่น้ำคนบ่จักทีบจักแดนนี่สั่ง สั่งแฮงนะอืม เฮาก็สิบ่จมลายยายห้างนะพี่น้องเนาะไปพี่น้องหิวกาลงไปดำนาลุ่มกันเลยนะพี่น้องเนาะเฮาสิดำตั้งแต่นาลุ่มเนาะพี่น้องขึ้นมานาเทิงบอนนาเทิงก็คือบอนมีข้าวหว่านนะพี่น้องเนาะจักว่าตอนเที่ยงคัน สาวกิ่งบ่ได้เฮ็ดหยังสาวกิ่งสิพาไปเบิ่งข้าวหว่านนะพี่น้องเนาะ ข้าวหว่าน ว่าเป็นตาสิได้กินได้หย่ำคือสาวกิ่งเว้าอยู่บ่เนาะพี่น้อง ก็อยากให้เบิ่งให้ชมนำกันเนาะ ไปเฮาก็สิลงไปดำนากันเลยพี่น้องไปไปนำกันเลย บริเวณไร่นาของเฮาเนาะ เฮาก็ได้ย่างมาฮอดแล้ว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  แล้วแล้วก็ได้ดำนาผู้เดียวเนาะ <laughs> โอเคแฮงพี่น้องเอ๋ย นี่ ก็จะเป็นทางนาที่เฮาคาดแล้วเนาะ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 
สบายดีพี่น้องมาดำหน้าซอยสาวกิ่งก้อนดันเราให้
<laughs> แม่เพิ่นลงมาแล้วนะพี่น้องตอนนี้ สาวกิ่งก็รู้สึกดีใจหลายหลาย
จะเป็นดำหน้าซาดเนาะสาวกิ่งก็ได้
สาวกิ่งย่านกี่กระเดือน <laughs> มึงแน่กี่กระเดือนป๊าดหลายแห่งพี่น้องอุ้ย กี่กระเดือนหลายโพดนะพี่น้องนะสาวกิ่งยะดำหน้าจนซ่าแห่งยามนะ ตรงในทางเพิ่นไปกันเลย ลงแต่ห้อยเก่านี่ได้ อื้อ อุ้ยลุบเลยไอ้ปีนี้
ถอยก้นเลาะข้างหน้าไปผู้สาวกิ่งเลย
<laughs>
<laughs>
ยานขี้กระเดือน อุ้ยพี่น้องเอ้ยพันอ่อนย้อนย่อบนน้ำมาดำหน้ามือนี้
สาวกิ่งกา น้องสาวก็อยู่เพื่อนเลี้ยงงัวก็ว่าไม่ดำหน้าก็ดำหน้าผู้เดียวพ่อก็เอาน้องไทยแล้วผัด
ตอนแรกว่าชีดำผู้เดียวอีหลีพี่น้องเลยแล้วประเทศแม่หิวมันกล้าลงมาสับกินกัน เด้อนะเด้อ ถ้าเป็นไปสิพี่น้อง พี่น้อง อย่าว่าสาวกิ่งบ้าเด้ไม่ได้บ้าเลยพี่น้องเลย อารมณ์ดีน้อยนึงนะพี่น้อง พี่น้องเสื้ออยู่ว่าสาวกิ่งอารมณ์ดีน้อยนึง ไม่มีใครเชื่อหรอก แต่สาวกิ่งยังไม่เชื่อตัวเองพี่น้อง มันก็จะดำนาให้มันไวหน่อยจักน้อย คันมีน้ำนะสิคักพี่น้องเลยเพราะว่าบ่เห็นกระเดือนเนาะ คันบ่เห็นก็คือมีกระยานะพี่น้องเนาะสาวกิ่งบ่สนใจหรอก อันนี้ผัด ได้สาวพี่น้องกี่เดือนโคโลอยู่ บ่ไหวนะพี่น้องนะ
อันนั้นเนาะ จะเบิ่งหมูจนดำแล้วเป็นธงแล้วตัวเองหาสิลงมือ
ก็ว่านกล้าล่านะพี่น้องปีนี้
ยากเลย
ยากพี่น้องเลย
น้องก็บ่สบายแน่ ยากหลายอัน
โอ้ยข่อยพ่อน้ำแล้วบัดนี้ เอาได้บัดนี้เซไปหาน้ำเลยพี่น้องเลยบ่ไหวนะ
เออ ดำงามๆเด้อหน้าหน้าสิเป็นคือสาธิเด้อบ่
อ้าวเห็นค่ะ <laughs> สิได้มีหมูเออ <laughs> กี่เดือน เฮ้ขอโทษค่ะ
แม่ว่าคนเตี้ย
เฮลโลพี่น้องมาดำหน้าใส่สกิ้งเด้อ พี่กระดือ ไต่งามตีน
โอ้ยเอ้ยอ้ากว่าที่ดำ
อ่ะมันไต่งามตีนค่อย
ก็ได้ไม่ได้กินแต่ข้าวนอกหายก่อนละ น้ำหน้าหายใหญ่นี่บกไว้ดิเนาะ
เพราะว่ามันหนักที่หัวเนี่ย
หัวลงหวยลงห้องละ
สาวเก่งกา โอมัดกาบ่ได้นะพี่น้องเนาะย่านย่านขี้กระเดือนในมัดกา ก็เลยแกะแล้วก็ เฮ็ดไปสิละ <laughs> ก่อนสิเอากะย่านนะ หาปืนขึ้นมาปะจ๊ะเอแฮ่เดี๋ยวกันบ่ได้ง่ายนะพี่น้องย่านเลย
ดำหน้าตอนสิบเอ็ดโมงบ่
<laughs> ตอนเช้าอ่ะเพื่อสิมาแต่บ้านพี่น้องญาติซาตื่นมากะ เฮ็ดนั่นแล้วก็เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่แล้วก็เฮ็ดนั่นมากะเพื่อสิมากินหลอกกินเล็กเซ็ตสวยง่ายเพนนะพี่น้อง อืมกระปูน้อยกระปูน้อยเอ้า เฮ้กระปูน้อย
ไม่เห็น
อ่ะโดดแล้วเฮ้ ตั้งแต่บ้านสกิ้งอยู่กับค่อนข้างสิยังอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง เพราะว่าค่อนข้างสิยัง ยังเป็นบ้านนอกอยู่นะพี่น้อง ว่าบ้านนอกกับดูดีเป็นแล้วนะพี่น้องบ้านชานเมือง บ้านสกิ้งกา ยังธรรมชาติธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย น้ำเฮ็ดออกกระลายนะพี่น้องเลย ขึ้นไปนี่ไปหาเป็นเฮ็ดเลย ไปได้ก็ได้ เอ้พี่น้องกำสุดท้ายของมัดนั่นแล้วเย่ทักกี้กินดำเปิ้ลมัดหนึ่งแล้วนะพี่น้อง เก่งอีหลีเอาไปสองไร่ให้ตัวเองต้องปินมาทางนี้นะพี่น้อง <laughs> เขาต้องปินมาทางนี้นะ
แดดได้ได้
โอ้ย มันมาลี่อยู่ในมัดกา ตกใจ
ดำว่าได้นางไงว่าสิแม่มาดำซอยแม่ไม่ได้ดำซะได้แม่ก็จับกองให้เจ้า
เว้นผักพี่น้องเลย
ดำผู้เดียวคือเก่า
ไม่เป็นไร ขอแค่แม่มาจับกล้องให้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าพี่น้องจะได้เบิ่งตอนทาดำนาเนาะ ไม่ย่างมาแล้วก็เอาแล้วบัตรพี่น้องไม่สร้างที่เจิดแล้วบัตร ทำด้วยย่างแล้วแค่นี้ ย่างแล้วก็เจิดแล้วบัตรในดำนาแล้ว เย้ อาจจะเบิดเนาะ <laughs> ก็เดียวเบิดมัดแล้วพี่น้องคอยมาเพิ่นยังเห็นกำหนึ่ง เย่เย่น้อยนะพี่น้องละพันเย่ใหญ่ จักน้อยเสร็จจักน้อยเบิดกำนี่ก่อน เขากระดำหน้าเป็นที่อาทิตย์ ของปีแล้วเนาะพี่น้องแหกมานนะมือนี้เนาะ แล้วที่จะได้ดำหน้าจ้าเชื่อพี่น้องเลย
แหกมานโลกดำหน้าคนเดียวบ่
เออ วันวันอันท่านได้ดำหน้าจักเทื่อของปีพี่น้องเลย ถ้าได้ดำหน้าตัวเองจักเทื่อกะหันไม่แต่ไป หับจ้าง เอาก็สิเอามัดที่สองมาดำเลยนะพี่น้องเย่
ที่จะไปหารับจ้างเพิ่นบ่
แล้วนะพี่น้องมัดหนึ่ง คนไม่เห็นคือ เจ้าก็ชิว่าเจ้ากิ้งเป็นบ้านะพี่น้อง ลูกสาวนายามขี่กระเดือนนี่ลำบากเลยเนาะ เมื่อยนะพี่น้อง แล่นแนะนำ นักนัก กล้ากันจนมาดไปเลยนะพี่น้อง เพราะว่า
ลกได้สามคืนเลย
<laughs> เขาก็หลบไว้ตั้งแต่โดนเติบเนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะพี่น้อง มาดจำได้กะดำใส่แล้วก็คืนแล้วเนาะพี่น้องว่า เข่าได้จ้ะ
แต่ว่าสิพอได้กินได้ยำเนาะ
อุ้ย เขาก็จับต่อนะพี่น้องมัดที่สองนะ เพศค้างห้างนี่เป็นยังพี่น้องกับย่านที่กระเดือนนะ
แต่เพิ่นมัดนี่เลยแม่สิไปดำได้บาทนี่ เจ้าก็ได้
โอเค
ดำเดียวมาแล้วได้มือนี่
มาดำนาใส่สาวกิ่งไงได้พี่น้อง น่าสงสารนะพี่น้องนะ ดำนาผู้เดียวคน คนกับความมันงามนะพี่น้องงามกว่ามาทุกตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยืนจะบ่อยู่เลยพี่น้องเลย แล่นนะขี้ตมมันต้องเมื่อยพี่น้องเลย แล่นไปแล่นปุ๊บขี้กระเดือนของมันมีอยู่แล้วนะพี่น้องอุ้ย พอเลยเนาะ ต้องเอาตีนลงห้อยเก้าเลยพี่น้องเลยยานตัวที่บ้าน ไปห้อยมาอย่างไรขี้กระเดือนมา กล้าจนมาดบนนะพี่น้องว่านี่ก็แดดดีนะ แบบแดดแห้งนะกล้าจนมาดเบิดบังนะ ลกอะไรกะแต่ซี่เลยพี่น้องกะมันยากเลยพี่ใจก็ ต้องบลกไว้ผัดบัดมาดำโลด จะกระไดพี่น้องบ่มีกล้าดำนี่ลกบ่ทัน ตากล้องของข้าวกะ เรียกงัวอยู่เฮือนนะพี่น้องนะมื้อนี้บ่ทันเอางัวออกมานะ แล้วก็เลยต้องได้ให้หญิงแม่จับกล้องให้เฮาเนาะ
น้องก็ดำนาบ่ได้ได้ดอกติ
มากับตากล้องเฮากะจับหน้าบ่ได้คือเก่านะพี่น้องก็คือสิได้เลี้ยงงัวคือเก่ากับตาน้องเนาะ เพราะว่า ตากล้องเฮาลงขี้ตมบ่ได้เพิ่นแพ้นะพี่น้อง อุ้ยตกใจเบิด
เป็นตุ่มเป็นตอ
ลงขี้ตมแล้วก็เป็นตุ้มเป็นตอพี่น้องเอ้ยอุกใจพี่น้องเลย
น้องสาวผู้เดียวก็ดำนาบ่ได้บ่
แม่น แข่งแดดลายก็บ่ได้อีกพี่น้องเลยบ่สบายแบบว่า สิว่าไดนะแม่
บ่แข็งแห้งเนาะ
บ่แข็งแห้งแต่เป็นแต่น้อยพี่น้องเลย เป็นภูมิแพ้หันแพ้นี่นะพี่น้องอะ นี่นะพี่น้องสาวกิ่งกาดำเกือบแล้วแล้วนะพี่น้องแต่ว่ายังหลายเติบนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ฝนก็กำลังสิตกนะพี่น้องเนาะฟ้ามืดฟ้ามัวแห้งสาวกิ่งกา สิได้ขึ้นไปหากินข้าวแล้วพี่น้องเลยเมื่อยแห้งนะ แม่ของสาวกิ่งกาขึ้น เดินเติบไปนะพี่น้องเนาะสาวกิ่งกายังดำผู้เดียวอยู่เนาะเพราะว่าน้องให้ แม่เพิ่นก็ขึ้นไปเอาน้องนะพี่น้องสาวกิ่งก็ดำผู้เดียว หากระเบิดกาสองมัดนะพี่น้องเนาะ กับสาวกิ่งกาอยากกินข้าวแล้วก็ฝนจะตกนะสาวกิ่งก็สิได้ขึ้นไปกินข้าวนะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นกาที่เฮาแช่ไว้ ยังหากระเบิดกาท่านเฮาซาวมัดซ้ำเนาะพี่น้องเลย ฝนก็กำลังโปรยปลายลงมาอ่าอ่าอ่า ฝนก็กำลังลงมา เทื่อละเม็ดสองเม็ดสามเม็ด สี่เม็ดห้าเม็ดหกเม็ด เจ็ดเม็ดโลหนึ่งนะพี่น้องนี่ ฮะห้วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ เที่ยวห้วยเที่ยวตกอยู่นี่ ไปเขาก็จะขึ้นเถียงก่อน ไม่เบ้าหลายดอกอยากกินข้าวแห้ง พี่น้อง ยังก็ปิ ฮอตปุ๊ โอ้โกย ป้าพี่น้อง ในกล้องเห็นว่าปลาซิวนะพี่น้องไอ้น้ำรีบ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 เดี๋ยว ปลาซิวน้อยพี่น้อง อ๋อน่ะตอนนั้นหอยจูบใหญ่พี่น้อง หอยจูบใหญ่ นะพี่น้องในใบไม้สองตัวเลย ปลาสิได้มางมหอยอีกแล้ว จะกินแกงหอยอีกแล้วพี่น้องหลังจากที่กินไปแต่แต่มื้อนั้น หลังจากที่สาวกิ่งขึ้นมาตั้งแต่ดำนาเนาะ ก็เห็นอันนี้ คืออย่าง
ต่อลูกแตะ
ลูกต่อนะพี่น้อง มันจะเป็นอาหารเที่ยงของเฮานะ มันน่าจะแซ่บอยู่
แกงจะไปบัว
แกงใส่ใบผักบัว ทางนี้ก็สิเป็นแจ่วมะข้อพี่น้องแน่มะข้อ ประมาณน้อยเดียว นี่ก็ผักบัวพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นหางต่อนะพี่น้อง เถียงหกโพดพี่น้องเลยก็เลยมีฮอตต่อมาอยู่เนาะจะเราก็เสือนะพี่น้อง
หาสีหน้าท่านแปลงค่ะ
หาต่อนี่เอาในแจนะพี่น้องเนาะแจส่วนนะพี่น้องบ่แม่นแจเถียง <laughs> ให้ตายเถอะคนว่านะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นต่อที่สมบูรณ์อีหลีเพราะว่าผักก็ใส่แล้วแป้งนัวก็ใส่แล้วนะพี่น้องเกลือใส่อยู่หม้อเอาลงแล้วคนมันสุกก็กินได้นะพี่น้อง นี่ เทลงไปเลยนะ อู้เหี่ยแล้วเปล่านี่ อ้าวเคาะลงจังไดเดี๋ยวบัดนี้ โอ้ยังเหลือตัวน้อพี่น้องฟ้าดังนะ ตอนนี้ฟ้าดัง ฝนก็กำลังสิตก นั่นถึงฟ้ามืดอีกแล้ว จังซีนะพี่น้องมาที่ฮอดเถียงอยู่บ่นี่ เอาละพี่น้องหลังจากที่ขึ้นไปกินข้าวมาแล้วเนาะ สาวกิ่งก็ได้ลงมาดำนาแรงอีกแล้วแล้วแล้วนะพี่น้อง นี่หญิงแม่ก็ลงมาดำน้ำคือเก่านะพี่น้องเนาะ เพราะว่า พอล็อกเอาน้องนะพี่น้องเนาะ กะสิ ยังลายแน่นะพี่น้องกระดำไปนี่แหละ ซ้ำมาแล้วนะพี่น้อง หาก็ได้ซ้ำนี้นะปีนี้ <laughs> สาวกิ่งก็สิลงไปดำหน้ากันนะพี่น้องไปเลย คาบแรงพี่น้องเงาอีกก็ <laughs> เห็นกัน เห็นกันเด้
ยังบ่แล้วได้สาวกิ่งดำนา
ยังพอแล้วพี่น้องเอ้ยงานบักใหญ่หนึ่งเนาะมื้อนี้ ดำหน้าสองคน
ตอนมาจับกล้อง
ผู้ที่สองก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะ
ดำนาสองคนตอนมาจับกล้อง ตอนจับกล้องดำผู้เดียว
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงผู้ที่สอง งามพี่น้องงามเป็นทำนะ น่าสิพอแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ยังหลายเติบ ถ้าปั่นเป็นให้ก็ได้สองให้แล้วประจักษ์นะพี่น้อง
คันหายน้อยบ่
เนี่ยเป็นงานหนึ่งเลย แต่ละปีดำสองสามคน ปีนี้ได้ดำหน้าผู้เดียว
ปีนี้มันยากแฮงเนาะ
เดี๋ยวผมไม่คิดช่วงพี่น้องเอ้ย
น้องสาวกิ่งเราบ่สบายเราก็เลยได้ดำนาคนเดียว แก้มลาแห้งแดงคักและเราดำนาคนเดียวเรา
อืม
แดงไปแดงมากก็สิกลายเป็นดำ
ติดแดดหลายพูดว่า หลังมือจนสีเขียวเลย
แดดเผาเรา มาดำมือหน้ามือแรกก็แหกมานดำผู้เดียว
ทุกเด้อมีเงินคือสิหัง ยังวันนี้
มีเข่าอยู่เล่าคือจะได้นั่งขาย
แถมแถม หาเปิดเพลงไหม <laughs> อยากเต้นไหม อาเจยเหรอ
เต้นพี่บ้าบ่
บริบ้า ถ้าเป็นคนน่ารักเด้
ดำหน้าบ่แล้วให้กะสิเต้น
ฮะ
ดำหน้าบ่แล้วให้กะสิเต้น
อ้าว หน้านี่มันเป็นให้ไร
หน้ามันเป็นห้องเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วคือคุปีก็สิพอได้กินได้หย่ำ ปีนี้เฮ็ดหล่าจักได้กินหรือบ่แหละ
โอ้โห
ดำหน้าหล่าบ่ท่านพ้นลายห้าได้เพิ่นว่า
แถมแทบ ใกล้แล้วพี่น้องเลย ใกล้สิค่ำแล้ว
บ่แม่นใกล้สิแล้วติ
<laughs> พอแล้ว มันใกล้สิแล้วนะ
บ่แม่นใกล้สิแล้วได้พี่น้องใกล้สิค่ำ เราค่ำแล้วเราก็สิได้ขี่รถจักรห้างแล้วตัดตัดตัดเมื่อแม่ก็สินอนนาได้มื้อแลงนี่
เมื่อผู้เดียวไอ้พี่น้องเลยดำหน้ากระดำผู้เดียวอ้าวก็ สิละคนมันเกิดมาดุนะพี่น้อง
เมื่ออื่นเราก็สิได้เอาน้องสาวหล่ามานำอยู่เอามาดำนาบ่ได้เราเป็นตุ่ม แพ้ขี้ตมขี้เต็มแพ้แน่มันเปื้อนมันเปื้อะ
เราบ่เหมาะแก่บ้านๆแบบพี่น้อง
<laughs> เกี่ยวข้าวแล้วก็แพ้คันแพ้คายแล้วก็เกี่ยวบ่ได้ สรุปแล้วก็คือเราได้เฮ็ดเวียกผู้เดียว น้องสาวล้างถ้วยก็บ่ได้นึ่งข้าวก็บ่เป็น
<laughs> มีแต่ผู้เดียวนี่พี่น้องทั้งงามทั้งดุโอ้ยยันดิเนาะ ย่างใครนะก็แม่
บ่งามปานใดหะดุอยู่
<laughs> สภาพพอใส่ได้เสือลายน้อยหนึ่งเหรอ
บางเทื่อมาตรงเฮียนกับแม่ล้างถ้วยนึ่งข้าวแล้ว
ทั้งดุทั้งขยันพี่น้องเลยมันอ้าวมันอันนี้เดียวกัน <laughs> ทั้งดุทั้งขยันโอเคเลย
<laughs> ทั้งดุทั้งขยัน แบบไรวะ อดทนพยายามไปแล้วเนาะเฮาเป็นชาวนาบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เฮ็ดพอได้กินได้หย่ำบ่ได้คำได้คายคือบ้านคือเมืองดอก นาบ่หลายเนาะ
ทลายก็ค่อยดำบอยได้ปีนี้
ดามดามดาม จะไหนกับพ่อเมื่อ รถดับกลางทางก็บ่ง่ายเลยเมื่อค่ำแล้วกะรถห้างเนาะ
<laughs> พอดีอันไปยู่แรกทีนี้นะ ยู่จนหัวใจสิเป็นวินเมื่อเทือนไปติดได้ โอเค กินกันเด้
เอาไอ้บ่กล้า
แล้วก็จะไปเอา ว่าคนที่ตกกับบ่ตกซ้ำพี่น้องอู้ย มืดคือ
ฟ้าดังบึมบั่มบึมบั่มมาเนาะเมื่อเที่ยงตอนเที่ยงตอนบ่ายฮอดบ่มี
อ่ะเป็นบ่ายสองค่ะเนาะ
จักไปทางใดเบิดฝนกะ
มาทุ่มคอยขึ้น
น้ำหน้ากะบ่มีบ่อนดำไม่กระเป้งน้ำมาใส่บ่อนผงบ่อนเปียกบ่อน แห้งบ่อนมีน้ำบ่อนบ่มีน้ำ
ปกติอยู่ดอกแถวนี้นาบ่มีคัน
จะได้กินได้หย่ำหรือบ่หมูแล้วเป็นทงเป็นชองเลยโตห้าสิลงมือดำ คอยอดคอยทนไปหั่นแหละ ลูกสาวมีสองคนกระดำนาได้ผู้เดียว
คนมันงามกว่าหมู่เด้อจ้ะ
มาอื่นนี่ดำอีกคาบเท่าจังที่แรกตัวนี้
ป้าปานนั้นเหรอเนี่ย
ดำแล้วตัวนี้ก็ได้ลกก้าอีกลกก้าแล้วตัวแรงจักเสดำหรือบ่
คาดการณ์ว่าน่าจะบ่ได้ดำ คันได้กล้าลายคันได้ดำเนาะ
หน้ากับบ่หน่อยบ่หลายพอได้กินได้หยามก้าซองตา
ยืนจะไม่อยู่พี่น้องเลย
ลูกชาววัดผู้เดียวดำนาก็ได้
ใครแน่พี่น้องเลยแต่แรงมา แบบว่าคาดโดนแล้วขี้กระเดือนกับโบเห็นนะพี่น้องเนาะ
อากาศสิเย็นหน่อยหนึ่งเนาะ หักยังแดดค่ำอะไรก็ได้
ห้องผู้ฟังห้องง่ายๆเนาะ
ดำไว้ไว้ได้สาวกิ่งเอ้ยดำหน้าซาจากอายผู้บ่าวได้ แต่บ่มีคนหมักจากเถื่อดำหน้าบ่ไหวเนาะ
เดี๋ยวสวยโคตรเลย
ดำหน้าเบิดมือบ่แล้วให้
บอกได้ว่าเออนะห้องกระดำสิบเอ็ดโมงแหละ สิบเอ็ดโมงให้ไปส่ง
แม่ก็ดำน้ำดูแม่ก็ดำน้ำหน่อยเดียวนึงแม่ก็ แล่นขึ้นแล่นลงอยู่
มีฉันแต่คันคือแต่ละปีใครเป็นลมระบาดนะ
คนน้อยก็ให้เนาะบ่ขึ้นบัดคนน้อยบัดให้
เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปนะพ่อแม่พี่น้อง และก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชมคลิปของสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะพ่อแม่พี่น้องขอขอบใจ และก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ บ๊ายบาย.